สวัสดีค่ะพี่น้องอีสานหาแนวกิน มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดเมนู ลาบปู อ๋อปู พี่น้องเบิ่งเด้อ มันปูเด้ พู้นน่ะ มันปูนานี่มันแล้วค่ะ พู้น เนื้อล้วนๆ เนื้อล้วนๆค่ะ เรามาตำแล้วเราก็มากรอง กรองออกค่ะ บัดนี้สิยกลงบัดนี้พี่น้องจะลาบ ลาบอ๋อ อ๋อก่อน เอาสุกแล้วค่ะ มันคักมันแน่พี่น้องเอ้ย มันปูหอมหอม เอามาปรุงค่ะ เฮ็ดไปจังหันนำค่ะ สุกแล้วเราก็ตั้งไว้ให้มันเย็นค่ะ เย็นแล้วเราก็สิมาปรุงเครื่องใส่หอมใส่ข้าวคั่วค่ะ เอา รอมันเย็นพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าค่ะ พระกำลังออกบิณฑบาต บรรยากาศยามเช้าค่ะ เดี๋ยวเย็นละมาลาบกันค่ะบัด ผักอีตู่พี่น้องงาม บ่ได้ใส่ดอกค่ะ แต่ใส่ผักหอมแทน ไว้ใส่แกง เย็นแล้วไปพี่น้อง ยังบ่เย็นปานใด แต่ก็เฮ็ดได้ละค่ะ ยังฮ้อนๆ เฮ็ดไปจังหันพร้อมค่ะ นี่ผักหอมเฮา เดี๋ยวสิซอยผักหอม นี่เตรียมเครื่องให้ยายใส่บาตรค่ะ เตรียมเครื่องไว้ยายใส่บาตรตอนเช้า อันนี้ตักไว้พระในบ้านก่อนค่ะ ว่าแม่ลาวบ่กินชูรส ค่อยปรุงใหม่ให้ลาว ให้พระในบ้าน ไม่ใส่ชูรส เสร็จแล้วเราก็มาปรุงบัดนี้ค่ะ ปรุงของนัวลงไปค่ะ พอแล้ว ส่ำนี้พอค่ะ พริกป่น เผ็ดพอแล้วค่ะ ข้าวคั่วบัดนี้พี่น้อง ข้าวคั่ว อะไรคะ เออ น้ำปลา หอม ใส่คุณยายนำค่ะ หอม พระยังบ่มา ยายยังบ่ได้ออกมาอยู่ คนบัดนี้ค่ะ โอ้ย พี่น้อง ฮ้อนดีกว่า ย้านมันแตกค่ะ มันแตก ฮ้อนเอา เอา ฮ้อน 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 มันจะแตก ซิมบัดนี้พี่น้องเอ้ย คนอีกก่อน อดคนบ่ได้พี่น้อง ย้านบ่ทั่วกัน พู้นน่ะ เนื้อปูล้วนๆ มันๆ ซิมพี่น้องซิม ซิมก่อนพระบ่ให้เป็นเวร ซิมก่อนเณรอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมเด้อ สาธุ คันบ่ซิมก็บ่รู้จักรสชาติค่ะ อ๋อ แซ่บแล้วค่ะ ใส่น้ำปลาจักหน่อย แล้วโลด เสร็จละ นี่เป็นการเสร็จพิธีค่ะ ไปหาผักมาใส่บัด บัดนี้สิตักให้ยาย ตักไว้ไปจังหัน ตักค่ะ ตัก ตักไปจังหันก่อน ตักไปจังหันก่อน โอ้ น้อง เนื้อปูล้วนๆ ค่ะ ข้าวก็นึ่งใหม่ๆ บัดนี้ ข้าวก็นึ่งใหม่ๆ ใส่ข้าวจักบาดก่อนพี่น้อง ข้าวก็นึ่งใหม่ๆ จ้ำข้าวไปจังหันกันค่ะบัดนี้ เดี๋ยวยายใส่บาตรกัน เอาแซ่บๆ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ ทุกแชร์ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย